ธนาคารอาคารสงเคราะห์ตอกย้ำพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน สนับสนุนแผนยุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์ของธนาคารที่มุ่งไปสู่การเป็นธนาคารเพื่อความยั่งยืนที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้าน หรือ The Best Housing and Sustainable Bank โดยธนาคารมุ่งมั่นส่งเสริมให้ความสำคัญด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดทำผลิตภัณฑ์สินเชื่อสำหรับบ้านที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของลูกค้าประชาชนมาโดยตลอด พร้อมใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยสนับสนุนลูกค้าประชาชน ให้ปลูกสร้างบ้านประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารจัดให้มีการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน ภายใต้โครงการบ้านอยู่เย็นเป็นสุขกับธอส ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านบาท เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ รวมถึงบุคคลทั่วไปหรือคณะบุคคลที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปนิก ส่งผลงานเข้าประกวดเพื่อค้นหาที่สุดแห่งแบบบ้านประหยัดพลังงาน ที่มีความสวยงาม สามารถก่อสร้างได้จริง ถูกต้องตามหลักสถาปัตยกรรม ทั้งยังจะช่วยให้ลูกค้าประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายจากการใช้แบบบ้านประหยัดพลังงานที่ได้จากการประกวดด้วย ผลงานแบบบ้านประหยัดพลังงานที่ถูกส่งเข้ามาประกวดในโครงการจากทั่วประเทศกว่า สองร้อยหกสิบห้า แบบ ซึ่งผลงานที่ส่งเข้าประกวดได้รับการตัดสินโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากสภาวิศวกร สภาสถาปนิก สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ สถาบันอาคารเขียวไทย และผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรม โดยพิจารณาเกณฑ์การตัดสินจากการออกแบบบ้านที่มีความคิดสร้างสรรค์ สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม พฤติกรรมการอยู่อาศัย และประหยัดพลังงาน นำไปใช้ได้จริง จนมาถึงบทสรุปเพื่อประกาศรางวัลให้กับแบบบ้านที่ชนะเลิศจากทั้งสองประเภทการประกวด คือ หนึ่ง ประเภทแบบบ้านประหยัดพลังงานขนาดเล็ก จากกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาในสายวิชาสถาปัตยกรรม สำหรับพื้นที่ใช้สอยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรงบประมาณการก่อสร้างไม่เกิน สาม ล้านบาท ประเภทบ้านประหยัดพลังงานขนาดใหญ่จากบุคคลทั่วไป และคณะบุคคลที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปนิก พื้นที่ใช้สอยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรขึ้นไป งบประมาณการก่อสร้างไม่เกิน ห้า ล้านบาท และนี่คืออีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของธนาคารอาคารสงเคราะห์ในการเดินหน้าตามพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน ในการจัดการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน ภายใต้โครงการบ้านอยู่เย็นเป็นสุขกับธอส ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการประหยัดพลังงาน และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ด้วยการสร้างบ้านที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อโลกที่น่าอยู่ของเราตลอดไป